เมียด่ายังมาอยู่ เมียด่ายังมาอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีนานาสายหนวดทุกท่านครับ วันนี้ผมเอ็มนะฮะเมียด่ายังมาอยู่วันนี้เรามาอยู่กันที่เกาะลอย คิดว่าวันนี้จะขึ้นเรือรอบ8โมงนะครับ7โมงไม่ไหวจริงๆ ขับรถจากพัทยามาประมาณ30นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือรอบ8โมงกัน วันนี้เราจะไปขุดหมึกที่เกาะสีชังกัน มาดูกันว่าวันนี้จะได้ตัวมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปกันครับ ระหว่างรอขึ้นเรือครับนาๆเล่นกันบนสะพานเพียบเลย ผมพาไปดูนะครับ สวัสดีครับนะ โอ้ย ใครโอ้ยมีหมึกตัวเล็กด้วย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับนะสวัสดีวันนี้นะไปหมายไหนเอ่ย
เกาะขามใหญ่ครับ
ครับ โอเค ขอให้มันหมานนะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ผมข้ามมาถึงเกาะแล้วนะครับ พอดี จองรถกับป้าพรมาแล้ว แล้วป้าพรกำลังมา เดี๋ยวระวังรอแป๊บหนึ่งนะครับ ยืนเล่นๆรอป้าแกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวป้าแกรถมาส่งให้ ราคาพิเศษนะครับ ปกติ250นะครับ แต่ถ้าโทรจองจะเป็น800นะครับ <laughs> หยอกครับหยอก200นะครับ โทรจอง รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวป้ารถมาส่งให้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีน้าทองตามมาน้าทองกำลังลงเรือรอบ9โมงนะครับ ผมจะพาเข้าหมายแรกเลยนะ ไปกันครับ มาแล้ว มาแล้วคนสวยๆคนนั้น สวัสดีครับป้าพรสวัสดี มาแล้วป้ารถมาให้แล้ว โอเค เดี๋ยวขอรับรถกันนะครับ คนเยอะมากวันนี้ คนเยอะ คนเยอะมากวันนี้ อากาศดีด้วย ลมแบบนิ่งๆเลย มาแล้วหมายแรกของวันนะครับ หมายแรกของวันเลยเรามาถึงกับหมายหมึกของเรา หมายถ้าเป็นอาหารนี่ก็เป็นออเดิร์ฟนะครับ <laughs> มาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะลงเจ้าคอกตรงนี้เลยระหว่างที่รอทองนะครับไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมใช้สาย PE ตัวใหม่นะครับของ Infinia 121 นะครับ ในค่าย Pioneer นะครับบอกเลยว่าหน้าตัดเล็กมาก PE 1 นี้เท่ากับ PE 0.6 0.8 ของทั่วไปเลยเป็นงานของญี่ปุ่นนะครับมาตรฐานของญี่ปุ่นเลย ตีไกลลื่น ซื้อทีหนึ่งจบยาวๆเลยทั้งปีเลย300 เมตรคิดเอานะครับเราใส่เต็มที่ก็ประมาณแค่100 เมตรใส่ได้ถึง3 ครั้งเลยไปนะครับ วันนี้ลมค่อนข้างเบาเลยนะครับลมค่อนข้างเบาเลย แล้วก็เบาทั้งเกาะเลยวันนี้นะครับอากาศก็ไม่ร้อนด้วยนะครับตัวแรกครับ ไปเลยกับตัวอีกีแมนของชิคารี่นะครับตัวนี้ ตัวประจำเลยนะครับ โอเคไปดูกันสำหรับไม้แรกวันนี้นะครับ อ่ะไป วันนี้อากาศดีมากจริงๆไม่มีแดดเลยนะครับอากาศเงี้ยชอบอากาศไม่ร้อนนะครับหมึกค่อนข้างที่จะ น่าจะมีตัวเพราะว่าวันไหนที่อากาศร้อนๆเนี่ยหมึกก็หนีลงน้ำลึกหมดนะครับ ผมเห็นฝูงเล็กๆปลาเป็นฝูงนะครับผมเอา 1.5 ของแจ็คเบย์ ไปลงนะ 1.5 ไปพลาดไซส์เล็กๆเลยเดี๋ยวเจอ 1.5 เข้าไปปราบ น่ารักมาก พอๆกับโยเลยนะครับ เดี๋ยวกวาด ถ้าไซส์เล็กๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวกวาดขึ้นมาได้ทั้งฝูงเลย นะครับ เราเห็นแล้วว่าตามมาเป็นฝูงเลย มีหลายไซส์ตามกันนะครับ ถ้าวันไหนเคี้ยวๆไม่กัดเนี่ยเราใช้ตัวเล็กๆลงไป 1.5 ลงไปเกี่ยวแป๊บเดียวขึ้นมาได้ทั้งฝูงเลย ตอนนี้ผมไปรับทองมาแล้วนะครับผมไปรับทองมาจากท่าเรือละทองมาเรือเที่ยว3นะครับเรามาเตรียมงานเรียบร้อยมาแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปนะครับสวัสดีครับทอง
สวัสดีครับสวัสดีครับผม เจอกันวันนี้
ครับ
ลุย
โน่นเป้าหมายเราอยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้เราจะเก็บบอสได้ไหมอากาศครึ้มๆอย่างนี้ลมนิ่งๆอย่างนี้แต่ตอนนี้น้ำลงเยอะพอสมควรละ รีบไปกันดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาไปครับ ทองยังอยู่ข้างบนนะครับ ผมบอกว่าเดี๋ยวถ้าผมถูกหวยอ่ะผมจะทำ เชือกให้นานะสายหนวดทุกท่านเนี่ยขึ้นลงดีๆนะครับ เย็นนี้ผมโดนนะผมบอกเลย ผมจะทำเชือกให้เดินดีๆนะนะจะได้ขึ้นลงง่ายกว่านี้นะ เดี๋ยว ก็จะจ้างแบบพิตตี้มาเสิร์ฟน้ำระหว่างนานาขึ้นลงด้วยนะเผื่อนานาเหนื่อยเนาะ จะได้จิบไปด้วยโอเคไหม <laughs> ว่าแล้วก็ไป ยังลงมาไม่ถึงเลยนะครับผมลงมาก่อนละมาถึงก่อน ผมก็จะ survey ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เหมือนเดิมครับสำรวจหมายจัดไปกับอีกีแมน ตัวนี้ผมมักจะชอบใช้ลงไม้แรก ในหลายๆที่ นะครับ ไปกันกับไม้แรก เดี๋ยวมาดูผลงานครับ เราข้ามมาฝั่งนี้แล้วนะครับ สถานการณ์ทุกอย่างยังเงียบกริบอยู่นะครับ <laughs> ยังไม่เจอตัวเลยนะฮะ นู่น ปาริฮัตอยู่นู่นแล้วก็ทองอยู่หัวนั่นเสื้อแดงๆนะครับน้ำกำลังลงเต็มที่เลยตรงนี้น้ำแห้งมากนะฮะ พอน้ำแห้งทีเนี้ยตรงนี้จะหาตัวยากนิดนึง เดี๋ยวพยายามขุดไปเรื่อยๆอยู่ครับพยายามขุดก่อนหาผลงานก่อน ให้มาสักตัวสองตัวก่อนนะเก็บบอสเก็บแต้มก่อน พยายาม นับตัวที่สองยังไม่เจอนะครับ ไม่ต้องไปกินตัวละ80นะครับนี่มาเลยจัดเลย พกกรรไกรมาตัดเอาเองนะครับ คณะที่ทำเป็นนะหอยเม่นอยู่ในแอ่งน้ำเต็มเลย ไซส์กำลังกินเลย ฝั่งขวาตัวนั้นนะตัวใหญ่ๆเลย นะครับ ถ้านะคนไหนชอบทานก็พกเครื่องมาเลย โชยุวาซาบิมาจิ้มมาเลย เพียบนะฮะ เดี๋ยวเก็บต่อสักนิดหนึ่งก่อนเพราะว่าฝั่งนี้หาตัวไม่ได้มีแต่ตัวเล็กๆเลยเกี่ยวขึ้นมาเมื่อกี้ปล่อยไปละนะครับ
เออมามามาแพ็คกันสุดก่อน กูให้มึงไปแล้ว กูบ่ได้ใส่สุดเลย ไปเปลี่ยนสุดก่อนมาไปเปลี่ยนอยู่ล่างกันเลยนะกูบ่ยากกูบ่ได้บ่ได้
ใช้โฟมเฮ้าน่ะแบบ
บันไลละ thank you โอ้ผมมาถึงทะเลแหวกแล้วนะครับ
ไม่ใช่แค่ทะเลนะที่แบบ
<laughs> ชิบหายละ เอาเข้าไป นี่เลาะฝั่งซ้าย
นู่นเลยนะ
ฮะ
เกาะนู่นเลย
ข้ามไปเลยเหรอ
จะขึ้นยังน้ำ
กำลังจะลงสุดอีก บ่ายโมงอะลงเต็มที่ น้ำจะลงบ่ายโมงเต็มที่นะครับเดี๋ยวเราข้ามไปเลยดีกว่า เราข้ามไปเล่นฝั่งนู้นสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ทะลุมา
เดินวนมาทางนี้แน่นอนเลย เนี่ยผมลงได้แล้ว เอ้าทิ้งทำไม
ตอนนี้ผมข้ามมาทะเลแหวกแล้วนะฮะ ข้ามมาฝั่งนี้แล้วเราจะข้ามฝั่งมา
ทะเลแหวกครับวันนี้เป็นรอบ
นี่ ตอนนี้เดินข้ามได้สบายๆเลยเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งโน้นกันไปเลยครับ ผมได้เพื่อนใหม่แล้วครับน้องชื่ออะไรนะ ฮะ
ใส่ฟอยไงใส่บุ๊กโค้บ่อยไง
ฟอยโหไตฟอยนี่ไงคนนี้ไงฮะ โหมาเจอสุดยอดเลยคนดังแห่งเกาะสีชังละ
ดังมากเลย
ยังเลยอะลองตะโกนดิ
โคตรดัง
โอ้ยวันหลังใส่เสื้อแขนยาวด้วยนะกางเกงขายาวด้วยนะ เดี๋ยวไม่รอ
เดี๋ยวไม่ได้หมึกเลย
ฮะ
เดี๋ยวไม่ได้หมึกเลย
ใช่ถ้าใส่อย่างนี้ล่ะใส่อย่างนี้ถึงจะหมานเนาะ
แต่ทีนี้ถึงจะ
รอ
ไปแบบพี่ไม่ได้หมึกหรอ
วันหลังพี่เราต้องใส่แบบนี้บ้างนะ
เพิ่งตื่นเนี่ยตื่นขึ้นมาเลย
ตื่นแล้วก็มาเลย ปิดเทอมตีมันเลยเด้
ตีปวดแขนหมดแล้วเนี่ย
โอ้โห ขิงสุดฤทธิ์เรานี่เก่งเก่งนะ เดี๋ยวเราจะย้ายใหม่ไปสะพานเขียวนะครับ
อย่าเพิ่งมันบ่ได้ตรงนี้มันจืด
ครับ เดี๋ยว รอก่อน โอ้ย เอารอ ว่าแข่งกันเอาหินโอ้โหดูดิ เอามาดูหน่อยดิ โอ้โห แน่นอนจริงๆ เอา
เรียบร้อย
โอ้ยเรียบร้อย เต็มเสื้อวันนี้เจอแต่ไซส์นี้นะครับผมอะ ชาวบ้านเขาได้ไซส์สวยๆนะ ของเราได้แต่ไซส์นี้จริงๆวันนี้ อ่ะเก็บไปก่อนนะ ตอนนี้ขออนุญาตเก็บแล้วกันรางวัลปลอบใจ ตอนนี้ไต่ฟอยพาเราเข้าลานหินแล้วนะฮะ วันนี้พาให้เจ้าถิ่นนำทางแล้วนะ น้องคอยเป็นเด็กที่ตกหมึกเก่งมากนะ ได้เยอะกว่าผม <laughs> เราไซส์ดียังไม่ได้เลยน้องดึงเอาดึงเอาแน่นอนมาก เราลงไปข้างล่างเลยทองไปแล้วนะฮะ ไปมาจนไม่รู้กี่หมายแล้วเนี่ยมาทางนี้ทั้งวันเลย หาตัวยากมาก วันนี้ต้องบอกว่ายอมเลยนะฮะ ไม่ได้ตัวสวยเลยมีแต่ ตัวเล็กๆนะครับ ก็มีทองกับน้อง น้องที่ได้ตัวสวยๆเลย ทองกำลังมานู่นผมเดินจาก ลานหินเดินยาวเลาะข้างโนวเทียวมา ไม่เจอตัวเลยนะครับ วันนี้คงไม่ใช่วันของเราจริงๆนะครับเดี๋ยวรอทองตรงนี้เลย เดี๋ยวทองจะเข้ามารับตรงนี้แล้วก็ขึ้นเรือกันนะครับ ประมาณนี้เลยคลิปนี้สั้นๆในก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ